ว่าไงพระเอกของเรา ทองเอกลูก ชมสวนพอยัง ทองกวาวแต่งตัว ทองกวาวแต่งตัวเหรอลูก ทองกวาวกับทองสร้อย สองพี่น้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมลูก มีนกด้วยนะ บ้านเรามีทั้งนกพิราบนกกระจอกนะลูก นกกระจอกก็ทำรังอยู่หน้าต่าง นกพิราบก็ทำรังเลี้ยงลูกอยู่ตรงหน้าบ้าน ใช่ไหมลูก ทองกวาวกินไผ่นะคะ ทองเอกมากินไผ่มาลูกมา มาเลยมากินไผ่กับทองกวาวเลยลูก หมาบ้านไหนนะ เห่าดังจังเลย ดีแล้วนะลูกนะ หนูอยู่ในบ้านปลอดภัยนะลูกนะ ไม่ต้องอยากออกไปไหนนะ ข้างนอกอันตรายเยอะแยะเลย ทั้งแมวตัวใหญ่แล้วก็หมาตัวใหญ่นะลูกนะ กินไผ่ไหมลูก ทองเอกกินบ้าง ทองเอกขอกินไผ่บ้าง ไหมลูก มาลูกมา มุมโน้นยังระเขะระขาอยู่ลูก พ่อยังทำไม่เสร็จ มาเล่นทางนี้มา อันนั้นอุปกรณ์ของพ่อยังทำไม่เสร็จลูก อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น พระเอกกินไผ่ หนุ่มน้อยของเราเนี่ย หนุ่มน้อยทองเอก ใช่ไหมลูก ไหนทำอะไรหนูทำอะไรกันลูก เราจะหาทางขึ้นเหรอ ไปขึ้นทางโน้นลูกไปขึ้นทางโน้น ไปขึ้นตรงกำแพงไปลูกไป ไปกระโดดขึ้นตรงกำแพงนะ เขาจะชอบมานอนตรงนี้ค่ะแม่จะปูผ้าไว้ให้ เขาก็จะมานอน ทองสร้อยอยู่ไหนนะ ทองสร้อยหลบมุมอยู่ไหนนะลูก ออกมาลูกมา นี่ ดูพระเอกของเราสิ ชื่นชมแคนตัสของแม่สักหน่อย เด็กๆจะไม่กวนนะคะจะไม่กวนแคนตัสของแม่ อีกหน่อยแม่คิดไว้ว่าแม่จะให้พ่อทำ แม่จะเอาไว้ทั้งแถบนี้จะเป็นต้นไม้ที่บอบบางค่ะ จะเป็นพวกต้นไม้ที่บอบบางแล้วแม่ก็จะทำตะแกรงกั้นไว้ ข้างบนก็เด็กๆจะได้เป็นนั่งเป็นเล่นเป็นคอนโดได้ค่ะ อันนี้แม่คิดโครงการไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ ทำอะไรกันลูก ฮะ ทำอะไรกัน ขอบคุณ FC นะคะที่เมตตาเด็กๆบ้านแม่ ที่คอยติดตาม ขอบคุณค่ะ